สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังนะครับ ในวันนี้ครับ เราอยากจะพาทุกๆคนไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Wizarding World ซึ่งพวกเราก็ห่างหายกันมาอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับ กับเรื่องราวของความสำคัญของงู โอ้โห หลายๆคนที่กำลังรอเรื่องราวคอนเทนต์จาก Wizarding World ในช่อง Vazup อยู่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพยายามทำเรื่องราวของตัวละครให้มันหลากหลายนะฮะ แต่ถึงยังไงครับ ผมก็กลับไปดู Harry Potter อีกแล้วนะฮะ และก็ตอนนี้ถึงภาคที่ 2 ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะเป็นภาคที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวงูมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วครับเราก็เลยอยากจะพาทุกคนนั้นนะครับ ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความสำคัญของงูกัน ว่าในโลกของ Wizarding World เนี่ยงูมีความสำคัญมากแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันก่อนเลยนะครับ เรามาแบบเชื่อมโยงกันแบบง่ายๆก่อนเลยไหมหากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของงูคุณไม่ต้องมองไกลเลยครับ มองแค่ฮอกวอตส์ก่อนเลยครับฮอกวอตส์มีบ้านประจำเป็นรูปงู ซึ่งเป็นบ้านของซิทรีน และผู้ก่อตั้งก็คือซาซาซิทรีน ซึ่งมีความภาคภูมิใจในการทะเยอทะยานมากๆที่สุด ซึ่งงูเองเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานนั้นด้วย และก็ความเย่อหยิ่ง ฉลาดแกมโกงต่างๆ นานามากมายเลยครับ มีงูเป็นสัญลักษณ์ประจำตัว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันจะเข้ากันได้อย่างดีเลยครับกับซิทรีน แต่ถ้าเกิดถามเราว่าในโลกของ Wizarding World เนี่ย มีแค่ฮอกวอตส์อย่างเดียวหรือเปล่า ที่มีงูเป็นสัญลักษณ์ แน่นอนครับว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าในบทบาทสำคัญของโรงเรียนอื่นก็มีเช่นกันอย่างอิลมอร์นี่ครับ โรงเรียนแห่งนี้นะครับจะซ่อนตัวอยู่ในเมสซาชูเซตส์ครับ ที่สหรัฐอเมริกานั่นเอง และพวกเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงูอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าบ้านแห่งหนึ่งในโรงเรียนแห่งนี้ถูกตั้งตามชื่อสัตว์วิเศษอย่าง Hornet Serpent นั่นเองครับ และเชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของจิตใจของพวกเขาอีกด้วย งูตัวนี้นะครับถูกเลือกให้กลายเป็นสัตว์วิเศษประจำตัวของผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ครับ ซึ่งตัวของเขาชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเขาก็ยังสามารถที่จะสื่อสารเกี่ยวกับพาเซลเมาได้อีกด้วย และเสนอให้งูตัวนี้นี่แหละครับ กลายเป็นสัตว์วิเศษเป็นแกนกลางของไม้กายสิทธิ์ที่ผลิตเป็นที่แห่งแรกในอเมริกาอีกด้วย เมื่อเราพูดถึงพาเซลเมาส์เมื่อสักครู่นี้นะครับในโลกของเวทมนต์นั้นนะครับการสื่อสารกับงูเนี่ยถูกนำมาเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเลยนะครับซึ่งภาษานี้นะครับพ่อมดแม่มดบางคนเท่านั้นที่สามารถพูดได้และนั่นก็อย่างที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือพาเซลเมาส์นั่นเองเสียงของพาเซลเมาส์นะครับก็ฟังดูอาจจะไม่ค่อยไพเราะสักเท่าไหร่เลยครับเพราะมันจะคล้ายๆเกี่ยวกับเสียงฟอของงูนั่นเองการจะพบคนที่จะใช้พาเซลเมาส์ได้นะครับนับว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลยครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกเวทมนต์นี้นะครับจะสามารถที่จะพูดได้จริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นลูกหลานของซาซาซิทรินเท่านั้นแหละครับแต่ Harry potter เป็นข้อยกเว้นนะฮะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับโวลเดอมอร์นั่นเอง ภาษานี้นะครับยังเป็นภาษาที่ไม่ถูกยอมรับในชุมชนของผู้วิเศษสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าหลายคนมีความเชื่อว่าภาษานี้นะครับจะเป็นภาษาที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดเพราะฉะนั้นนะครับหากเจอใครก็ตามครับที่พูดภาษานี้ให้ตีความไปก่อนเลยครับว่าชายผู้นี้หรือหญิงผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้ศาสตร์มืดนั่นเองนะฮะ ในบรรดาสัตว์เวทมนต์ทั้งหมดเลยนะครับที่มีความสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในโลกเวทมนต์งูถือได้เลยครับว่ามีความเชื่อมโยงกับศาสตร์มืดมากที่สุดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญลักษณ์ของโวลเดอมอร์นั่นเองซึ่งเมื่อเราได้เจอโวลเดอมอร์นะครับสัญลักษณ์แห่งความมืดของเขาจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเป็นรูปที่งูออกมาจากปากหัวกะโหลกนั่นเองนอกจากนี้แล้วนะครับงูที่เขาเลี้ยงเนี่ยยังมีชื่อว่านากินีซึ่งเป็นงูที่โหดเหี้ยมพอสมควรเลยนะครับเธอเนี่ยสามารถกินเหยื่อของโวลเดอมอร์อย่างเลือดเย็นเลยหากว่ายังดุร้ายไม่พอใช่ไหมครับยังมีงูอีกหนึ่งชนิดครับที่น่ากลัวมากที่สุดและอยู่ในฮอกวอตส์มาก่อนด้วยนั่นก็คือบาซิลิสนั่นเองครับมันถูกเลี้ยงโดยซาลาซาซิทรินครับซึ่งเป็นคนที่มีความเชื่อในการขับไล่พ่อมดแม่มดหรือใครก็ตามที่ไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์และเขาเองก็ยังมีความคิดสุดโต่งเกี่ยวกับศาสตร์มืดอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากจะมองว่าในโลกเวทมนต์นี้เนี่ยศาสตร์มืดเหมาะกับสิ่งมีชีวิตตัวไหนมากที่สุดนั่นก็คงจะหนีไม่พ้นงูแน่นอนครับในเรื่องของ Wizarding World นะครับงูถูกจัดให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญมากๆอย่างฮอร์ครักซ์อีกด้วยครับนากินีนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้เลยนะครับว่าเป็นผู้ถูกสาปให้กลายเป็นงูตลอดกาลนะฮะจริงๆอย่างที่เรารู้ครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนากินีเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในอเมริกาตั้งแต่ปี 1920 ครับจนเธอกลายเป็นงูและไปอยู่กับโวลเดอมอร์เธอไม่เคยห่างกายเขาไปเลยครับและก็ยังแสดงความรักที่มีให้กับเขาอีกด้วยแน่นอนครับว่าตัวของโวลเดอมอร์เองก็รักงูมันอย่างมากครับถึงขั้นที่ว่าให้เธอเนี่ยกลายเป็นฮอร์ครักซ์ของเขาอีกหนึ่งอย่างด้วยเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับงูมากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เมื่อพูดถึงงูเมื่อพูดถึงฮอครัก และยังมีเหตุการณ์สำคัญอีกไหมในโลกเวทมนต์ที่มีงูมาเกี่ยวข้อง ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับฮอกวอตส์นี่แหละครับ งูยักษ์อย่างบาซิลิสที่ฮอกวอตส์นะครับ ถือได้เลยว่าเป็นราชาแห่งงู มีความสามารถที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตได้เพียงแค่สบตาเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับเป็นเรื่องแปลกครับที่จะฟักบาซิลิสได้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และแน่นอนครับว่าถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามอีกด้วย แต่ยังไงซะครับซาซาสลิธีรินก็ซุกซ่อนงูตัวนี้เอาไว้ในห้องแห่งความลับของเขานั่นเอง และงูตัวนี้นี่นะครับ เกือบจะเป็นงูที่ปิดโรงเรียนฮอกวอตส์ไปตลอดกาลอีกด้วย ด้วยน้ำมือของงูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นณเวลานั้นนะครับ และแน่นอนครับ พูดถึงความสำคัญมากขนาดนี้แล้ว หากยังไม่พอเลยนะครับ ในโลกของ Wizarding World นั้นเนี่ย ในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเลยนะครับ สิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญเป็นอย่างแรกก็คือ การนำงูมาพูดคุยกับ Harry Potter ครั้งแรกครับ แฮร์รี่ในตอนนั้นนะครับ อาจจะไม่ใช่พ่อมดศาสตร์มืดหรือสลิธีรินก็ตาม แต่ดูเหมือนกับว่างูเนี่ยจะเลื้อยเข้ามาในชีวิตของเขาบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับ ครั้งแรกที่เขาไปที่สวนสัตว์ครับ งูเหลือมนี้เนี่ยมาขอบคุณเขา ซึ่งแฮร์รี่เองก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยงูออกจากกรงหรอกครับ แต่มันรู้สึกขอบคุณเขามากๆ และมันก็ออกไปใช้ชีวิตของมันอย่างอิสระได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ามันก็แค่ปล่อยงูนี่แต่คุณลองคิดดูสิครับว่า ในบรรดาเรื่องราวของงูที่เราพูดมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในโลกของ Wizarding World ตั้งแต่ถูกนำเสนอขึ้นมานะฮะ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่างูเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหน เกี่ยวกับโลกของ Wizarding World มาคอมเมนต์กันให้ฟังกันหน่อยครับ และเป็นไงบ้างครับ คลิปนี้หายคิดถึงกันหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของ Harry Potter และก็ Wizarding World นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ